อย่างสีเหลือง น้ำเงิน แดงในคลีทของ Shimano นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลีทแต่ละสีจะมีความแตกต่างกันขององศาในการขยับของเท้านะครับ เมื่อคุณล็อกคลีทเข้ากับบันไดแล้ว องศาที่แตกต่างกันของคลีทในแต่ละสี จะรองรับสไตล์การปั่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน และช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่น ผ่อนคลายขณะปั่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยิ่งขยับได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสูญเสียการส่งกำลังไปด้วยนะครับ แต่มันก็เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ โดยคลีทสีเหลืองนั้นเป็นคลีทที่นิยมใช้ในหมู่นักปั่นจักรยานที่ใช้ออกกำลังกายทั่วไป ไปจนถึงนักกีฬาระดับโปรก็ยังใช้กันอยู่นะครับสำหรับคลีทสีเหลืองนั้นจะสามารถขยับได้ หก องศา โดยสามารถขยับได้ สาม องศาในแต่ละด้าน และมีจุดหมุนของคลีทที่บริเวณตรงกลางทำให้ลดความตึงเครียดของเท้าและข้อเข่าได้ หากคุณเพิ่งเริ่มปั่นจักรยานแล้วยังไม่มั่นใจว่าจะเริ่มที่สีไหน แนะนำว่าเริ่มจากคลีทสีเหลืองก่อนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับสำหรับคลีทสีน้ำเงินจะสามารถขยับได้ สอง องศานะครับ โดยขยับได้ หนึ่ง องศาในแต่ละด้าน และจุดหมุนของคลีทสีน้ำเงินนั้นจะอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของตัวล็อกด้านหน้าของคลีท ทำให้เราสามารถขยับได้เล็กน้อยบริเวณที่ข้อเท้าของเรา โดยจุดเด่นของคลีทสีน้ำเงินนั้น จะให้ประสิทธิภาพการกดลูกบันไดสูง และยังคงให้ตัวได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังคงความสบายอยู่นั่นเองครับ คลีทสีแดงนั้นเป็นคลีทที่ไม่สามารถขยับได้ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราส่งแรงกดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่สูญเสียกำลังไป แต่ก็ต้องแลกมากับการปั่นที่มีการเคลื่อนไหวที่ไม่อิสระ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อนั้นไม่เกิดการผ่อนคลาย หากนำไปใช้ปั่นทางไกล ก็อาจจะเกิดความไม่สบายที่บริเวณเท้าหรือข้อเข่าของเราได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกใช้คลีทก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การปั่นของแต่ละคนนะครับ จะปั่นระยะใกล้หรือระยะไกล ก็ขึ้นอยู่กับความเคยชินและความถนัดของแต่ละคนนั่นเองครับ